สวัสดีครับ ผมเอกจาก สมาร์ท โรโบติก นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการประกอบหุ่นยนต์ผสมบังคับนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการประกอบโครงก่อนนะครับ โดยจะเริ่มจากการประกอบโครงนะครับ ก็นำชิ้นส่วนที่ยึดเข้ากับมอเตอร์มายึดเข้ากับโครงหลักนะครับ ก็จะยึดโดยใช้น็อต เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม ยี่สิบ มิล เสียบเข้าตรงช่องตามคลิปเลยนะครับ พอเสียบน็อตเสร็จเราก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกเลยนะครับ โดยใช้สว่านขันให้แน่นหรือไขควงก็ได้นะครับ เราจะใช้น็อตทั้งหมดสองตัวนะครับ ในการยึด เพราะว่าป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนของที่ยึดเข้ากับโครงมอเตอร์เนี่ยมันไม่ให้ล้อมันเคลื่อนหรือชิ้นส่วนมันเคลื่อนนะครับ พอทำเสร็จทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการใส่มอเตอร์ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ โดยจะใช้น็อต เอ็ม สาม สามสิบ มิลนะครับในการยึด แล้วก็ทำการหันมอเตอร์นะครับ หันสายมอเตอร์เข้าด้านในนะครับ แล้วหันเพลามอเตอร์ออกด้านนอก แล้วยึดด้วยน็อตตัวเมียนะครับ จากนั้น จากนั้นใช้สว่านขันให้แน่นนะครับ หรือใช้ไขควงก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะครับ เราจะขันทั้งหมดสองตัวนะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ ถ้าขันตัวเดียวมันจะไม่แข็งแรง แล้วก็ทำการยึดให้แน่นเลยนะครับ เมื่อทำครบทั้งสี่ตัวแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับการยึดมอเตอร์เข้ากับโครง ต่อมาก็จะเป็นการยึดฐานค้ำคานนะครับ ทั้งสองตัว เราจะยึดฐานค้ำคานก่อนนะครับ ก็คือสีม่วงนี้นะครับ โดยใช้น็อต ยี่สิบ มิลนะครับ เอ็ม สาม ล็อกทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้สว่านขันให้แน่นเลยนะครับ ตำแหน่งก็จะยึดดูได้ตามคลิปนะครับ สำหรับตำแหน่งการยึด ต่อมาก็จะเป็นการยึดฐานโซโวนะครับ โดยใช้น็อต เอ็ม สาม ยี่สิบ มิล เราก็จะทำการใส่แหวนก่อนนะครับ เสียบน็อตเข้าลงตามช่องนะครับ ทั้งหมดสองตัว ตำแหน่งในการยึดนะครับ เราต้องทำให้มันขนานกันตามนิ้วที่ผมชี้เลยครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตให้แน่นทั้งสองตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นการใส่ servo นะครับ แล้วก็ใส่ servo ไปก่อนนะครับ โดยหันตรงเพลา servo ออกด้านนอกนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะยึดด้วยน็อตยี่สิบหรือน็อตยี่สิบห้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมมีเลยนะครับ พอการยึด servo เสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการประกอบมือคีบนะครับ โดยจะทำการประกอบตรงตรงส่วนมือคีบกับฟันเฟืองก่อนครับ แล้วก็จะทำการเอามือคีบด้านซ้ายนะครับ มาประกอบเข้ากับตรงฟันเฟืองด้านด้านซ้ายนะครับ โดยใช้น็อตยี่สิบหรือสิบห้าก็ได้ครับ แล้วน็อตตัวเมียก็จะเป็นน็อตล็อกนะครับ เพื่อป้องกันการคลายตัวของน็อตนะครับ แล้วสามารถปรับองศาของแขนได้ตลอดนะครับ เราจะทำทำเหมือนกันนะครับสองตัว พอได้มือคีบแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นการใส่ servo เล็กนะครับ ตรงช่องตะกร้าเลยครับ แล้วก็จะใส่สอดออกมาจากตรงรูใหญ่นะครับ จะมีรูเล็กกับรูใหญ่ เราจะสอดสาย servo ออกมาจากรูใหญ่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ตรงฐานมือคีบนะครับ โดยใช้น็อตสกรูสั้นนะครับ เป็นเกลียวหยาบนะครับ ล็อกเข้ากับฐาน เข้ากับฐานเข้ากับตะกร้า servo นะครับ เราจะใช้น็อตทั้งหมดสองตัวนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการใส่ฟันเฟืองตรงมือซ้ายนะครับ เข้ากับฐาน servo นะครับ โดยใช้น็อตยี่สิบห้าหรือน็อตยี่สิบก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมมี แล้วก็เสียบน็อตเข้าไปตามรูของฟันเฟืองมือคีบ แล้วก็ทำการล็อกโดยน็อตล็อกนะครับ ในการขันน็อตล็อกนะครับ เราจะไม่ขันให้มันแน่นเกินไปนะครับ เราจะขันให้มันแนบแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ตลอดนะครับ ต่อมาจะเป็นการใส่ support ของ servo นะครับ ก็จะทำการตัดให้ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็มาใส่กับฟันเฟืองมือคีบฝั่งทางด้านขวานะครับ จากนั้นก็นำน็อตทั้งสองตัวที่แถมมาจาก servo นะครับ มายึดเข้ากับ support กับมือคีบ แล้วก็เสียบลงช่องของ servo เลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นประมาณนี้นะครับ องศาในการใส่ก็ทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นก็มายึดตรงที่ต่อแขนเข้ากับฐานนะครับ พอยึดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็จะเป็นการประกอบคาน แล้วก็จะทำการใส่ support ของ servo ใหญ่ก่อนนะครับ ก็จะใส่ตรงคานที่มันคล้ายๆตัว L จะมีช่องให้ใส่นะครับ ก็ทำการยึดโดยสกรูที่เขาแถมมาจากถุง servo สองตัวนะครับ ใส่ตรงช่องเล็ก ทั้งสองตัวนะครับ ขันให้แน่น ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในการใส่ support servo ถ้าน็อตมันยาวเกินแล้วก็สามารถใช้คีมตัดตัดน็อตออกได้เลยครับ สองตัว จากนั้นนะครับจะเป็นการยึดคาน ทั้งสามชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ โดยจะทำการ ตัวสีเทาก็จะเป็นคานด้านด้านบนนะครับ แล้วก็ยึดเข้ากับ คานตัวที่สองนะครับ ยึดเข้าด้านกลาง แล้วก็ จากนั้นก็จะยึดคานตัวที่สามนะครับ เข้าด้านหลังสุด โดยใช้น็อต ยี่สิบ หรือ สิบห้า ก็ได้ครับ แล้ว ล็อกด้วยน็อตตัวเมียทั้งหมดนะครับ ในการขันน็อตนะครับ เราจะไม่ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันพอ มันชิดเข้าหากันแล้วสามารถเคลื่อนที่อิสระได้นะครับ เวลา servo ทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถ คานมันก็สามารถเคลื่อนได้อย่างอิสระ ต่อมานะครับจะเป็นการ ยึดคานเข้ากับมือคีบนะครับ โดยใช้น็อต ยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะทำการลองแหวนก่อน จากนั้นก็ใส่แหวนอีกครั้งหนึ่งแล้วยึดด้วยน็อต น็อตล็อกตัวเมีย เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบ คานเข้ากับมือคีบ ต่อมานะครับก็จะเป็นการยึดมือคีบเข้ากับโครงหุ่นยนต์ เราจะใช้ คานด้านหลังยึดเข้ากับ ฐานรองคาน โดยใช้น็อต ยี่สิบ แล้วก็แหวนปิด จากนั้นก็ใช้น็อตล็อก ปิดตามนะครับ ในการขันแล้วก็ ไม่ขันให้แน่น จนเกินไปหรือตึงเกินไปนะครับ เพื่อขันให้มีอิสระ ประมาณนี้ครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นการ ใส่ support เข้ากับ servo นะครับ ตามคลิปเลย นี่ครับ ก็ในการประกอบโครง ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการยึดบอร์ดหุ่นยนต์เข้ากับ ตัวโครงหุ่นยนต์ของเรานะครับ เราจะทำการใช้น็อต สิบห้า นะครับในการยึด แล้วก็เสียบ น็อตเข้าตาม ตามรูของบอร์ดตามคลิปเลยนะครับ ก็ ทำการสอดเข้ากับโครงแล้วก็ยึด ด้วยน็อตตัวเมียแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นการเจาะ เจาะโครงหุ่นยนต์นะครับ โดยใช้ สว่าน เจาะนำร่องของรูน็อตก่อนนะครับ เพื่อให้มันขันง่าย แล้วก็จะขัน ยึดโมดูลจอย โดยใช้น็อตสกรูสั้นนะครับ ขันทั้งสองตัวให้แน่น ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อมาเราก็จะทำการ เสียบบอร์ดขยายเข้ากับ บอร์ด Arduino Uno นะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการใส่ล้อทั้งหมด สี่ตัวเลยนะครับ ในการใส่ล้อก็ใส่ตามคลิปเลยนะครับ เพราะล้อมันจะมี ทิศของมันอยู่นะครับ ก็ ตรง สีดำนะครับ เราก็ทำการใส่เฉียงเข้าหาตัวหุ่นยนต์หมดเลยนะครับ ตามคลิป ถ้าใส่ผิดมันก็จะสไลด์ไม่ได้นะครับสำหรับการใส่ล้อ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบโครงหุ่นยนต์